โอ้ทางนั้นก็มีเซเว่นอีเลฟเว่นอยู่แล้วครับ เทศบาล ตำบลบ้านเป็ดครับแล้วก็สถานีก่อสร้าง ข้างๆข้างหน้าวิไลก็จะมี โลตัสนะครับตรงวงแยกก็จะเป็นเซเว่นอีเลฟเว่น ปวดมีฮอตร้านขายเนื้อวัวพุ่นเด้อ ร้านขายเนื้อวัวสดอยู่หน้าวิไลครับโอ้โหถ้าเป็นสมัยก่อนนี่เปรมนะครับเปรม โอเคถึงทางเข้าวิไลแล้วครับ แต่ก่อนเราต้องเข้าไป เนี่ยเส้นทางเดิมเข้าไปโน่นเลยครับจนถึงรั้วสีขาวด้านใน แต่ว่า พอมาหลายปีก็ เป็นว่าข้างหน้าก็คือเป็นที่ของวิทยาลัยนะครับ อาคารอำนวยการก็ย้ายมาอยู่ข้างหน้านะครับอันนี้เป็นอาคารใหม่นะ อาคารอำนวยการอาคารใหม่ ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าผมต้องไป จุดไหน หอประชุมเดิมหรือเปล่าแต่ว่าเดี๋ยวขี่รถก็ไปดูก่อน แล้วกันนะครับว่า บรรยากาศเดิมๆยังมีไหมนะครับยังยังเป็นอยู่ไหมเนาะสระอโนดาตอะไรอะไรเงี้ย นะครับ โอเคโอเคไปดูกันก่อนอันนี้เป็นลานจอดด้านหลังครับ โอเคฮะ นี่ป้ายเดิมป้ายวิทยาลัยของเรานะครับ อ๋อโอเค ทักทายนายามก่อนสวัสดีครับนะ ผมมาร่วมงานวันสถาปนาครับผม
โอ้เชิญครับที่หอประชุมนะครับ
หอประชุม ด้านหลังเนาะ
ครับผม
โอเคขอบคุณมาก
น่าจะเรียบเสร็จแล้วล่ะ
อ๋อขอบคุณครับ
ครับเชิญเลยครับ
ขอบคุณครับ นี่อาคารอำนวยการอันเก่าครับอยู่ตรงนี้ แล้วก็ ลงจอดรถก็ เหมือนเดิมครับลงจอดรถเหมือนเดิม ตรงนี้คือตรงบริเวณเนื้อย่างสามขวดนะฮะ เนื้อย่างสามขวดก็จะนัดกันมากินตรงนี้ฮะ อาคารจอดตรงนี้เนาะ อ่ะเดี๋ยวไป ที่ หอประชุมนะครับหอประชุม อันนี้อาคารอาคาร A กับอาคาร B นะ อาคาร A กับอาคาร B ต้นไม้ก็น่าจะเป็นต้นไม้เดิมเลยนะ นี่ฮะแต่ว่าข้างๆนะครับไม่มีป่าแล้วนะ กำแพงสูงล้อมรอบแล้วครับตอนนี้ นี่น้องๆนักศึกษาก็จะอยู่กันแถวๆนี้ สุมตุ้มพุ่มไม้นี่สระอนุดาตสระอนุดาตอยู่ตรงนี้ สระอนุดาตอยู่ตรงนี้ อ๋อก็ทำเป็นที่นั่งอะไรอย่างดีเลย เรือนรับรอง อาคารเยี่ยมญาติที่ตรงนี้ เหมือนเดิมนะ อ๋อทีนี้ก็ให้เอาผลไม้ผลไม้เข้ามากินได้ อ๋อ เดี๋ยวเราไปกันครับไปต่อครับน้องๆโอ้มีลูกชิ้นด้วยโอ้ อืม บรรยากาศช่างหวานชื่นไปดู หรือว่าเขาไม่ได้ หรือเขาไม่ได้จัดตรงนี้ อันนี้คือด้านหลังของวิไลนะครับ แต่ก่อนพวกผมก็จะมาพักอยู่ตรง บ้านพักเจ้าหน้าที่ตรงนี้ฮะ นี่ฮะอาคารที่ใช้นอนแต่ก่อน โอ้ด้านหลังเขาเปิดมาไกลมาก โอ้ ก็เป็น บ่อบำบัดน้ำเสียครับที่เดิมครับที่เราเคยอยู่ครับ แล้วก็มี โรงอาหารครับอยู่ตรงนี้ครับโรงอาหาร อ๋อยังอยู่ที่เดิมอยู่ที่เดิม เขายังใช้กินข้าวกันอยู่ไหมอะโรงอาหาร ก็น่าจะใช้กินข้าวอยู่เหมือนเดิม แต่แม่บ้านไม่รู้จะใช่คนเดิมหรือเปล่าไม่น่าจะใช่แล้วสิบกว่าปีแล้วมั้งมันคงจะแก่หมดแล้วมั้ง นั่นก็จะเป็นสมัยนั้นจะเป็นบ้านอาจารย์วิไลวันนะครับ นี่จะเป็นบ้านผอนะ แต่ก่อนก็จะ เล่นอยู่แถวๆนี้แหละฮะไม่มีที่เล่นครับไม่มีที่ไปครับแต่ก่อน วิไลเราอยู่ห่างไกลมาก ไปเดี๋ยวไปจอดข้างๆอ่าหอประชุมมนครับไม่รู้ว่าใช่หอประชุมตรงนี้ไหม ดูก่อนคิดถึงคิดถึง <laughs> บรรยากาศ เก่าๆครับเมื่อสิบกว่าปีที่แล้ว สิบห้าได้มั้ง สิบห้าปีที่แล้วได้มั้ง พามาชมด้านหลังเวทีครับห้องน้ำก็เป็นห้องน้ำเดิมครับ ที่เราเคยเข้าแล้วก็ตรงนี้เป็นบันไดที่เราเคยถ่ายรูปกันตรงนี้ ตอนการแสดงนะครับเราถ่ายกันตรงนี้แหละ ถ้ามีภาพเดี๋ยวจะขึ้นให้ดูเนาะมี ทีมงานของอ่ารุ่นเจ็ดนี่แหละครับนั่งตรงนี้ ชุดสีม่วงนะถ้าจำได้ก็ธีมชุดสีม่วงนะครับ ด้านหลังอาคารครับอ๋อ น่าจะขยายพื้นที่มั้งครับนี่ขยายอาณาเขตของวิทยาลัย ข้างหลังไม่มีป่าแล้วครับเป็นท้องไร่ท้องนาแล้วครับตอนนี้ แต่ว่าป่าทูบก็ยังอยู่นะครับป่าทูบด้านหลังยังพอมีอยู่ ประปรายนะครับ แต่นี่เป็นท้องไร่ท้องนาหมดละ ก็เหมือนจะมีถนนลัดออกไปหาถนนเส้นบ้านทุ่มได้นะตรงนี้ นี่บรรยากาศของวิทยาลัยครับ อาคารด้านหลัง น้องนักศึกษาก็มี แอคทิวิตี้กันซื้อกระพงกับข้าวกันนะครับ โอเค พาเดินรอบๆเท่าที่ทำได้นะครับเพราะว่าเราไม่ได้มานานหลายปีละ โอเค เหมือนบรรยากาศ งาน Goodbye Senior เพิ่ง เพิ่งเพิ่งเสร็จสิ้นไปนะครับของปีสองพันยี่สิบสี่ น้องๆนักศึกษาก็จัดให้รุ่นพี่นะครับ แล้วก็อันนี้เป็น อาคารจอดรถแล้วก็ สนามบาสสนามบอลที่เราคุ้นเคยนะฮะ อา อาคารหอประชุมไม่แน่ใจว่าเป็นตัวหนังสือเดิมที่เราเคยใช้เมื่อประมาณสิบปีที่แล้วหรือเปล่าหรือมีการเปลี่ยนแปลงแล้วไม่รู้ แต่ตอนนี้เป็น ติดแอร์หมดแล้วครับเพื่อนๆครับ ติดแอร์หมดแล้ว ติดแอร์หมดแล้วครับ โอ้ดีมากเลย ตรงนี้ สนามฟุตซอลน่าจะได้เพิ่มนะฮะ คิดว่าสนามฟุตซอลน่าจะได้เพิ่มมา แต่ก่อนมันไม่มีตรงนี้มันเป็นสนามหญ้าอยู่เลย เนาะ แล้วก็ตรงนี้ครับ ทางเดิน ทางเดินทางเดินทางเดิน อู้ยังรู้เลย ยังรู้แล้วครับพี่น้อง เป็นแบบว่าเป็น เอ่อปูด้วยเขาเรียกอะไร ปูพื้นอย่างดีเลย สุดยอดเลย เป็นไปไปได้อย่างไร ต้นมะม่วงครับสูงใหญ่ อาจารย์สวัสดีครับ
เอาสวัสดีครับ
มาแอบสำรวจพื้นที่ก่อนอาจารย์ทางเข้าแล้วครับ
เป็นห้องประชุม นะ
อ๋อแต่อันนี้ก็ของนักศึกษาก็คือใช้ใช้นี่ที่นี่
ส่วนใหญ่ครูก็ standby อยู่ตรงนี้
อาคารนี้ยังอยู่กันไหมครับอาจารย์
อาคารนี้ก็ยังอยู่แต่แออัดกันอยู่นี่แหละ
อืม
ความสะดวกสบายนี่อาคาร้แต่ยังอยู่เนี่ยอาคารอำนวยการก็ยังเป็นอาคารอำนวยการ
โอ ตอนนี้รถบัสเรามีกี่คันฮะอาจารย์
รถบัสเรามี
สองสาม
เราก็มีแต่รถบัสบริจาค
อืมโอ้กสิดีก็รุ่นผมอยู่ดอก
ใช้คันนึง อ๋อรถบัสน้อยซื้อใหม่คันหนึ่งมินิบัส
อ๋อมินิ
มีมินิบัสอันนี้รถในตำนานนี่ไปถ่ายเอาเล่าในเรื่องนั้น
อ่า <laughs> ก็น่าจะดีกับรุ่นผมอยู่อันรุ่นตัวใหม่อันนี้แต่ผมก็พอได้ยูอยู่เด้
รถ มีเด้รุ่นหนึ่งอยู่เมื่อตัวนี้เอามาจอดไว้เป็นนั่นเนี่ย
เออเป็นอนุสรณ์ อันนี้ห้องในแนวเดิมที่เราเคยมาดูเก็บภาพเลย ห้องสมุดเลย เอาแล้วข้างบนไม่ได้ห้องสมุดแล้วเหรอ
ค่ะ
ข้างบนยังเป็นอยู่ไหม
ไม่เป็นค่ะ
ไม่เป็นแล้ว
ค่ะ เป็นห้องเป็นห้องประชุมปีหนึ่งห้องเรียนปีหนึ่งค่ะ
อืม
อันนี้เป็นห้องสมุด
โอ้เข้าได้ปะล่ะ
ได้ครับ
เอาถ่ายเฉยๆก็ได้มั้ง
เข้าไปข้างในเลย สวยงามมากอาจารย์ตื้นทำเอง
โอ้ต้องถอดรองเท้าก่อนเลย
ไม่ค่ะ
นี่นี่ครับเพื่อนครับดูห้องสมุดครับ ป้าติดแอร์อย่างดี นักศึกษา สุดยอดเลยครับ เนี่ยบรรยากาศเราเปลี่ยนไปนะบรรยากาศเปลี่ยนไป อ่ะไปดีกว่าไปดีกว่ารบกวนน้องๆเขา นี่บรรณรักษ์ ออกทางไหนออกทางเข้าได้ไหม ออกทางเข้าหรือออกเข้าทางออก
ทางโน้นค่ะ ทางโน้นค่ะ
เออโอเคเดี๋ยวประตูปิดอยู่โอเคโอเคขอบคุณมาก
ค่ะพี่ตุ๊กสวัสดีค่ะ
จ้ะขอบคุณมาก
เออ
ตอนตอนเย็นตอนบ่ายไปไหมนี่
มีประชุมต่อค่ะ
อ่าเหรออ่าโอเคโอเคขอบคุณมากเดี๋ยวพี่ก็เดินกลับไปแล้วล่ะ
ค่ะ
ล็อกก่อนล็อกก่อน มีล็อกเกอร์แล้วก็มีที่อ่านหนังสือข้างหน้าด้วย Green Office สวัสดีครับ ผมคุ้นคุ้นหนานะ
พี่เองไง
ใช่ไหม ยัง ประจำอยู่ที่นี่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อยู่บรรลักษ์ตรงนี้
บออันนั้นพี่ระดาตัว
อ๋อเหรอ
พี่เอกอายุธุรการที่เก่านั่นแหละ
มาเยี่ยมมาเยี่ยมวิไลครับวันนี้มาเยี่ยมวิไลกินข้าวไปแล้วครับพี่ ครับ ไอหอพัก หอพักชื่อว่าดวงประทีปครับ อยู่ ตากผ้าห้อยออโต้ในเตียนอยู่เหมือนเดิมครับ <laughs> โอเคสนามกีฬาตรงนี้ก็เป็นสนามที่เราเคย แข่งฟุตบอลกันอยู่ตรงนี้นะฮะ โอเค ไปเดินไปต่อ นี่เป็นอาคารเรียน ดีนะมีที่นั่งอ่านหนังสือนั่งอะไร อันนี้อาคารนอนที่เราเคย เคยนอน เคยเรียน ก็ถือว่าบรรยากาศก็ดีกว่าเก่าเยอะครับดีกว่าเก่าเยอะ เดี๋ยวไปดู ไปดูไปดู แต่ก่อนไปนี้เป็นห้องคอมนะ ก่อนห้องนี้เป็น ห้อง คอมพิวเตอร์นะ ห้องคอมนะ อาคารเอ ห้องคอม สมัยเล่นเกม Counter Strike ครับต้องมาห้องนี้ฮะ แต่ไม่รู้ว่าตอนนี้ยังเป็นห้อง คอมอยู่หรือเปล่าไม่รู้เดินไปได้ไหม คนเยอะก็เข้าไปไม่ได้นะอยากอาย แล้วก็ถือวิสาสะเดินไปทั่วเลย ไปไปดูหน่อย ตุ๊ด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  โอ้ เป็นห้องคอมพิวเตอร์ครับแต่ว่า ใช้ได้ไหมไม่รู้ น่าจะได้แหละ คอมเยอะด้วย โอเคเดี๋ยวถึงห้องคอมพิวเตอร์อาคาร เอ ครับ ไปไปดู อาคารนักศึกษา มีส้มตำมาขายด้วย มีผลไม้ขายด้วย เรียกน้องหน่อย มาเดี๋ยวไปอาคาร หอประชุมต่อ ตุ๊ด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  อาจจะเดินได้ไม่ได้ทุกที่นะครับเพราะว่าเราก็ ไม่ได้มานานแล้ว เกรงใจเจ้าของพื้นที่เขา โอเค ไปด้านโน้นดีกว่า อันนี้เป็นที่เก็บ อุปกรณ์แล้วก็ห้อง ห้องครัวห้องอุปกรณ์ทุกอย่างก็ เหมือนเดิม อันนี้อุปกรณ์ดนตรีครับเก็บนี่มาเลย กลองระนาด นะตรงนี้นะ ห้องซ้อมเราแต่ก่อนมันจะมีด้านหลังนะ ด้านหลังเหลือบๆตรงนี้มี ไปแล้วเนี่ยเขาว่า <laughs> เจอคุณแม่ แม่บ้านที่อยู่น่าจะ หลายปีดีดัก นี่เราก็เข้ามาอยู่ที่ หอประชุมแล้วครับโอ้ท่านผู้ชม หอประชุมอลังการมาก เอ่อติดแอร์ ทุกตารางเมตรนะครับแล้วก็ เย็นชุ่มฉ่ำไม่เหมือนแต่ก่อนเดี๋ยวไปทักทาย ครูบาอาจารย์ก่อนนะฮะ อนุญาตครับ นี่ก็เป็นเวทีครับที่เราเคย ซ้อม วงดนตรีนะครับหรือว่าทำกิจกรรมต่างๆตรงนี้ครับแสดง เฟชชี่ไนท์ แสดงอะไรต่างๆครับตามตรงนี้หมดเลยนะครับ ก็ยังคงเหมือนเดิมครับหนุนคุณแม่เบิ่งคุณแม่เขาเจ้าเก็บ เอามีผู้ใดจำได้ป่ะเราซื้ออย่างเอา โบกมือใช้กล้องแน่นี่ สิไปเบิ่งว่ามีผู้ใดมีผู้ใดจำได้แน่
เอาแล้วเอาแล้วไม่ได้ก็เอาแล้ว
<laughs>
ปีแล้ว
ว่าไปที่ฮอดเช้าปีแล้วแต่
ลืมเลยนะหุ่นได้บุญ
ฮะรุ่นเจ็ด
รุ่นเจ็ด
รุ่นเจ็ดรุ่นเจ็ด รุ่นบุกเบิก รุ่นถางป่าหญ้า <laughs> สตุครับสตุ
ป่า
<laughs> มันรุ่นเท่าใดเลยตอนนี้ยี่สิบเท่าใดแล้ว มันยี่สิบสี่ยี่สิบห้าแล้วเจ้
เขียนขึ้นมาเลยค่ะ อ่ากำลังทยอยกันมานะคะ
ปกติทุกปีครูจะมาพบนักศึกษาปีหนึ่งแล้วเล่าประวัติให้ฟัง
เราสามารถที่จะ ทำ สิ่งที่เราได้ร่ำเรียนมานะคะ ให้เกิดประโยชน์ต่อประชาชน
ไม่ใช่ตัวนี้ไม่ใช่ตัวนี้ อุ้ย โอเคครับเรียบร้อยครับการเสวนาของ วิไลพยาบาลครับ จบประมาณบ่าย สามโมงนะครับก็เดี๋ยวกลับ บ้านละ กลับบ้านวิไลละ โอเคครับขอบคุณมากสำหรับการติดตามครับยังผูกพันเหมือนเดิมครับยังน่ารักเหมือนเดิมครับอาจารย์ทุกท่านที่อยู่ที่นี่ โอเคครับไปเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย พรุ่งนี้ก็จะมีการจัด แข่งขันกีฬาครับของนักเรียน นักศึกษาของวิไลครับ ก็เตรียมสถานที่อะไรหมดละ โอเคยังคิดถึงอยู่เหมือนเดิมครับสะอนุดัต <laughs> ก็รถ คันเก่าครับที่เราเคย เคยเข็นครับ ไปก่อนแล้วคน ไปแล้ว พรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่ครับเจอกันคลิปหน้าครับ